เราไม่เก็บค่าถ่ายรูปใดๆทั้งสิ้น อ้าวตอนนี้สิงโตกำลังไหว้ดอกเหมยอยู่ครับใคร ไม่มีที่นั่งหรือ ยังไม่ได้จับจองที่นั่งขอให้จับจองที่นั่งได้เลยนะครับ ชุดนี้เขาเรียกอะไรชุดอะไร ออกว่า ชุดนี้เรียกชุดดอกเหมยนะครับ ขอขอบคุณเชียร์จากดีด้วยนะครับ ขอเชิญตบมืออีกครั้งหนึ่งครับ ลูกนี้เขาเรียกชุดดอกเหมยนะครับ ตามไปเลย ไอ้สิงโตตัวนี้น่าตีตูดเนาะ เฮ้ยระวังตกเนอะโอ้ มอง ไม่ ครับ เฮ้ยครับ สิงโตอย่าขาสั่นมากนะ เฮ้ยเลยเลยแหม ดูนะครับสิงโตดูดูดูมือขาข้างหน้าด้วยนะครับ จ้าเลย เฮ้ยที่มันจำกัดเยอะค่อยๆขับ เอ้าหยุด เอา ตอนนี้คณะสิงโตกำลังจะไปดอกเหมยใครจะบริจาคให้กับสิงโตก็ขอเชิญได้นะครับ ครับศาลเจ้าอะไรนะ ครับพระเจ้าไต่เอี้ยแห่งเทพเจ้าแห่งทุ่งโคกราบนะครับ อ้าวหลับเหมือนสาวโตแล้ว อ้าว จะตื่นยัง ตอนนี้สิงโตกำลังเล็ง เล็งว่าจะขึ้นดอกต้นไหนดีดอกเหมยต้นไหน เพราะเราก็เดาไม่ถูกว่าจะไปต้นไหน สิงโตก็กลัวตกเหมือนกันนะครับ ตอนนี้สิงโตกำลังเล็งดูอยู่ว่าเราจะข้ามต้นไหนเป็นต้นแรกดี หรือจะกระโดดทีเดียวสามต้นอยากดูสามต้นตบมือเลยครับ โตขาสั่นหน่อยนะครับเพราะว่า ต้นดอกเหมยนี้ มันจะออก เคยพลาดที่ไหน เอ้ายกตูดแล้วสิงโต ไอ้หนูลงหัวหน่อย เออเอาแล้วครับตอนนี้มาต้นสุดท้ายเอ้าขาห้อยข้างเลย ถูกใจไหมครับถ้าถูกใจก็ตบมือ เอา ขาหลังห้อยแล้วครับสิงโตเอาเอาเอาเกาคางหน่อย แน่ ตบมือเลยครับ จาก ครับ ประธานปีนี้บอกว่า ถ้าเสียงตบมือดังๆคนดูเยอะๆปีหน้าเรามีอีกครั้งหนึ่งครับว่าไง อาประชาสัมพันธ์นะครับ ถ้าท่านใดอยากทำบุญให้กับสิงโตบริจาคให้กับสิงโตขอเชิญได้นะครับเราจะมี คนเดิน รับบริจาคอยู่ ต่อเนื่องนะครับ